สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนใช้ตัวอ่า My SQL Database เบื้องต้นนะครับผม โดยอ่าใช้คำสั่ง ห้า อย่างนะครับ โดยคำสั่งแรกจะเป็นสร้างตารางนะครับ เพิ่มคอลัมน์ เพิ่มข้อมูล ลบข้อมูลนะครับ แล้วก็ลบตารางนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราสร้างอ่า Database ของเราก่อนนะครับ เราไปที่ create a new schema นะครับ ให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งเป็นชื่อผมนะครับก่อณภัทร underscore database แล้วก็มาปรับตรงนี้เป็น ยู ที เอฟ ยู ที เอฟ แปด นะครับ แล้วก็ general ยู ที เอฟ แปด general นะครับผมเพื่อให้มันสามารถใช้ภาษาไทยได้นะครับ ครับผมกด apply ไป โอเค หลังจากกด apply นะครับผม ตัว database หรือ schema อะไรตรงนี้ครับ มันจะมาขึ้นฝั่งซ้ายมือนะครับผมก่อณภัทร db ให้เรากด ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเค แล้วเรามาหน้าครับ เอส คิว แอล ไฟล์นะครับ เพื่อเขียนคำสั่งนะครับผมสร้างตารางนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่าให้เราสร้างตารางที่ชื่อว่า customer นะครับ มาคำสั่งก็คือ create table นะครับ สร้างตาราง ชื่อว่า customer customer นะครับ ปึ๊บ โดยข้อมูลจะมีตัวแรกจะเป็นรหัสลูกค้านะครับผม ตั้งเป็น cust underscore id อ่ารูปแบบข้อมูลผมจะใช้เป็น char นะครับ char จะเป็นข้อมูลที่แบบ อ่า เราใส่ข้อมูลทุกครั้งคือแบบเป๊ะๆครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เห็นภาพทีหลังนะครับ อ่า ผมจะใช้ไปจากโจทย์เขาจะบอกว่า ห้าตัวอักษร โอเค นู่นต่อไปจะเป็น cust name อ่ะครับ char กับวาชานะครับ ตัว char เนี่ยสมมุติเป็น ไอ ดี ใช่ไหมครับ เป็น ไอ ดี คีย์หลัก เราจำเป็นต้องใส่ ห้า ตัวอักษรครบทุกครั้งเลยนะครับ อ่า แล้วก็วาชาเหมือนชื่อ ชื่อแต่ละคนคือไม่เท่ากันนะครับ บางทีก็น้อยกว่าบ้าง บางทีก็มากกว่าบ้างนะครับ เลยใช้เป็นตัววาชาแทนนะครับ อ่า อันนี้ตั้งไว้ไม่เกินสักสามสิบนะครับ อ่า ต่อไปจะเป็น cus ที่อยู่ cus address ตัวนี้ก็เป็นวาชานะครับ จะตั้งเป็นสัก สี่สิบ โอเค ต่อไปจะเป็นจังหวัด วาชาเหมือนกันครับ จังหวัดสัก ยี่สิบ พอนะครับ โอเค โจทย์บอกว่าให้เรากำหนดรหัสลูกค้าเป็นคีย์หลักนะครับ เราก็เขียนไป primary key ก็คือ cus ไอ ดี วงเล็บปิด ใส่ปีกานะครับ โอเค เรามาลองรันกันดูนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์อันเก่าก่อน โอเค อ่า โดยรันเราจะมากดที่ตัวสายฟ้านะครับ ตรงนี้ เอส คิว กดดู อ่า มันบอก error เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ ให้เราดับเบิลคลิกที่ตัว database ตรงนี้ก่อนครับ โอเค ขึ้นสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็รันใหม่ โอเค เรียบร้อยครับ เราได้สร้างตาราง table customer มาเรียบร้อย แล้วเราลองมาเช็คกันดูนะครับ คำสั่งเป็น select นะครับ แล้วก็จากตาราง customer นะครับ กด run โอเค มันจะขึ้นตารางมาให้เราดูแล้วนะครับ เราสร้างมา สี่ อย่างนะครับ เมื่อกี้ cus ไอ ดี cus name cus address แล้วก็ cus province นะครับผม นะครับ ต่อไปจะเป็นโจทย์ข้อที่สองนะครับ เพิ่มคำสั่ง เพิ่มคอลัมน์นะครับ เพิ่มคอลัมน์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ คำสั่งเราจะเป็น alter table alter table customer นะครับ จากตาราง customer โอเค add คอลัมน์ที่มีชื่อว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับผม ผมพิมพ์ใหญ่ว่ะ add cus แล้วก็ tele telephone ผมจะใช้ตัวอักษรเป็น char สิบตัว ปั๊บ แล้วก็ ปีกาปิด ครับ ลองรันดูครับ อ่า เรียบร้อย เราได้เพิ่มคำสั่งไปละ เดี๋ยวลองมาเช็คกันดู คำสั่งเหมือนเดิมครับ select แล้วก็ จากตาราง ที่มีชื่อว่า customer โอเค ปั๊บ อ่า จะสังเกตได้ว่าตัว customer cust telephone นะครับ จะขึ้นมา ด้านหลังนะครับผม จาก สี่ สี่ คอลัมน์จะเป็น ห้า คอลัมน์เลยนะครับตอนนี้ ครับ ต่อไปนะครับผมโจทย์ข้อที่สาม โจทย์ที่ข้อที่สามนะครับ จะบอกว่าให้เราเพิ่มข้อมูลลูกค้า สอง คนนะครับ มา เราลองทำกันเลย อ่า เราใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า insert into โอเค ตัวแรกนะครับ จะเป็น cust ไอ ดี cust ไอ ดี cust ไอ ดี แล้วก็ตามด้วย ลูกน้ำ คั่นกลาง แล้วก็ cust name เขียนให้เหมือนนะครับ เขียนให้เหมือนที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ cust name แล้วก็ cust address cust address ปึ๊บ แล้วก็ cust provisor แล้วอ่ะขออภัยครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น cust telephone telephone โอเค ครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่ง ค่าที่จะใส่ไปใน เรียงเลยนะครับ ตัวแรกจะเป็น cust ไอ ดี ห้า ตัวนะครับ ตัวแรกผมจะใส่เป็น C ตัวย่อมาจากไอ้ customer ครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ห้า ตัวนะครับ ต้องเป๊ะๆนะครับ ห้า ตัว แล้วก็ ใส่ ลูกน้ำคั่นกลางไว้ ใส่นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ ลูกน้ำบน นะครับ อ่า ชื่อนะครับ ผมจะใส่ชื่อผมแล้วกัน ก่อณภัทร ก่อณภัทร ลิ่มประพันธ์ เป็น cut address นะครับผม บ้านเลขที่ สอง สองหกห้า หมู่ห้า ตำบลชะรัด ชะรัด อำเภอ กงหรา โอเค อ่า แล้วก็ Cus Province จะเป็นจังหวัดนะครับผม จังหวัดพัทลุงครับ โอเค ต่อจากไปจะเป็น Cus Telephone ก็คือเบอร์โทรศัพท์ ใส่เป็น ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด โอเค แล้วก็ใส่ น้ำปิดไว้ อ่า ต่อไปจะเป็นข้อมูล อ่า คนที่สองนะครับ ผมจะ copy มา โอเค อ่า จะเป็น สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง แล้วก็ชื่อจะเป็น สมเกียรติ สมถึกแล้วกัน สมถึก ฟิต ฮีโร่ บ้านเลขที่จะเป็น ยี่สิบสี่ หมู่สี่ ตำบลชะรัด อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง เบอร์จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค ปึ๊บ อ่ะ เรามาลองรันกันดูครับ ปั๊บ อืมอืม ขึ้นว่า error ผมเขียน น่าจะเขียนผิดสักทีหนึ่ง สักครู่นะครับ ผมจากที่ผมหามาเรื่อยๆนะครับ ผมรู้แล้วครับผมผิดตรงไหนครับ เป็นตรงนี้ แล้วก็ผมลืมใส่ customer ด้านหลัง insert into นะครับ โอเค เรามาลองรันกันอีกรอบนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ยังมีอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ โอเค รันกัน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เราได้ทำการเพิ่มข้อมูล ข้อมูล อ่า ข้อมูลลูกค้าครับ สองคน ก็จะเป็นชื่อผม แล้วก็ชื่อใครไม่รู้ ใส่มั่วๆไปนะครับ อ่ะ เรามาลองเปิดกันดูนะครับ select select แล้วก็ อะไรละ นี่ ลืมเลย แล้วก็จากตารางที่มีชื่อว่า customer โอเค กดรันดู นี่ครับผม ตอนนี้เราได้ทำการเพิ่มข้อมูลลูกค้า สอง คนนะครับ เข้าไปในตาราง customer ของเราเรียบร้อยนะครับ ข้อที่ สี่ นะครับผม เราจะลบข้อมูลลูกค้าคนแรกนะครับ โดยจะใช้คำสั่ง delete from customer delete จากตารางที่มีชื่อว่า customer แล้วก็ใช้คำสั่งว่า where ที่ไหนเหรอ ก็จะเป็นตัว cust id จะเท่ากับคนแรกจะเป็น c ศูนย์ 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 หนึ่ง เป็นชื่อของบุคคลคนแรกนะครับ คนแรกหรือเปล่า ใช่ คนแรก เรามาลองรันกันดูนะครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ทำการลบรายชื่อของคนแรกออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันอีกรอบหนึ่ง จากตารางที่มีชื่อว่า customer โอเค รันดู ครับผม ตอนนี้จะมี จะเหลือ จะเหลือ อ่า ชื่อลูกค้าแค่คนเดียวแล้วนะครับผม คนแรกเราได้ทำการลบไปละ โอเค ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ เราจะมาทำการลบตารางที่มีชื่อว่า customer ออกไปเลย โดยคำสั่งของเราก็คือ drop table table customer customer โอเค กดรัน เรียบร้อย ตอนนี้เราลบตาราง customer ของเราไปเรียบร้อย เรามาเช็คกันว่าลบไปหรือยัง เหมือนเดิมครับ from customer ปึ๊บ อ่า มันจะขึ้นว่า error นะครับ เพราะตอนนี้เราตาราง customer เราได้ทำการลบไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะหาไม่เจอแล้วนั่นเอง ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการสอนใช้ตัว My SQL Database เบื้องต้นนะครับผม หากหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะที่นี้นะครับ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ